สวัสดีครับผมออย
สวัสดีค่ะขวัญค่ะ วันนี้เราทั้งคู่พาทุกท่านมาชมบ้านพูลวิลล่าใจกลางเมืองเชียงใหม่ค่ะ
และที่สำคัญนะฮะบ้านหลังนี้เป็นบ้าน unique ครับซึ่งมีหลังเดียวในโครงการเท่านั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราทั้งคู่พาไปชมกันเลยครับ
และบ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่บนทำเลที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่เลยค่ะ ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกของเชียงใหม่มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันนิมมานมช เมย่ามอนะคะ แล้วก็ห่างจากสนามบินเชียงใหม่เพียงแค่ไม่กี่กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่บนเนื้อที่ดิน 53.4 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 226 ตารางเมตร และจุดไฮไลท์ของบ้านหลังนี้นั่นก็คือมี 3 ชั้นค่ะ พร้อมกับ 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำค่ะ และบริเวณโรงจอดรถนะคะ สามารถจอดรถได้ 2 คันเลยค่ะ มาพร้อมกับประตูรีโมทอัตโนมัติค่ะ และบริเวณหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่สวนค่ะทั้งสองฝั่งเลยค่ะ มาพร้อมกับระบบให้น้ำอัตโนมัติค่ะ สะดวกสบายต่อผู้อยู่อาศัยแน่นอนค่ะ
เข้ามาในส่วนแรกของบ้านนี้นะฮะก่อนที่จะไปดูครัวกันเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนดูตรงนี้ก่อนครับก็คือ digital door lock ครับบ้านหลังนี้ให้มาแล้วนะฮะหมดยุคของการพกกุญแจครับหรือใครที่ไม่มีกุญแจก็ไม่สามารถที่จะเข้าบ้านได้เนี่ยหมดยุคตรงนั้นแล้วนะฮะตรงนี้เนี่ยจะเป็นครัวยุโรปครับซึ่ง temper ครัวเนี่ยจัดเต็มมากๆครับครบทุกฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นไมโครเวฟตู้อบเตาไฟฟ้านะฮะหรือ hood ดูดควันเนี่ยสามารถที่จะประกอบอาหารแบบเต็มๆได้เลยครับ ถัดเข้ามานะฮะตรงนี้จะเป็น island ขนาดใหญ่ครับใหญ่มากๆเลยประมาณ2 เมตรครึ่งได้ครับตรงนี้เนี่ยยังสามารถเป็นฟังก์ชันของบาร์ได้นะฮะถ้าเราเอาเก้าอี้บาร์ไว้ตรงเนี้ยแล้วก็เนี่ยทำพวกค็อกเทลนะฮะหรือจิบวิสกี้กับเพื่อนๆเนี่ยสบายๆเลยครับ ตรงนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนดูอีกนิดนึงนะฮะก็คือว่า ตู้เย็นขนาดใหญ่ที่วางตรงเนี้ยมันไม่รู้สึกว่าเกะกะมากครับเพราะว่าเขาต้องการที่จะ save พื้นที่แล้วก็ต้องการให้พื้นที่ทุกส่วนของบ้านหลังนี้ใช้งานได้ครับ ถ้าผมมองจากตรงนี้เนี่ยผมจะไม่สามารถเห็นตู้เย็นขนาดใหญ่วางอยู่ตรงนี้เลยนะฮะถือว่าเขาจัดฟังก์ชันแล้วก็จัด space ให้ดูสบายตาครับแล้วก็ใช้พื้นที่น้อยแต่ทุกส่วนเนี่ยเกิดประโยชน์มากๆเลยครับถัดมาจากครัวยุโรปนะฮะตรงนี้เนี่ยจะเป็นโถงบ้านที่ต้องบอกเลยว่าเป็น open plan ครับมีทั้ง3ฟังก์ชันเลยก็คือครัวยุโรปที่เราดูเมื่อกี้โต๊ะอาหารขนาด6ที่นั่งฮะแล้วก็เป็นโซน living area ได้ด้วยครับจากตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าทุกจุดของบ้านหลังนี้เราสามารถที่จะเห็นกิจกรรมของครอบครัวได้ทั้งหมดในนี้ครับ ซึ่งอยากจะให้ทุกคนดูตรงนี้นะฮะก็คือโต๊ะไม้สักครับหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าถ้ามีโต๊ะไม้สักเนี่ยมันจะเป็นแบบพวกคลาสสิกพวกแบบทำนองแบบว่าเก่าๆหน่อยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาออกแบบมาให้เข้ากับบ้านที่เป็น modern แบบนี้ฮะ ก่อนที่จะไปดูส่วนอื่นกันนะครับผมอยากจะเล่าถึงคอนเซปต์การตกแต่งบ้านหลังนี้ฮะบ้านหลังนี้เป็น modern tropical ครับเป็นการผสมผสานระหว่างพื้นที่อยู่อาศัยเข้ากับธรรมชาติเราจะสังเกตว่าเราเข้ามาในบ้านเนี้ย เราจะเห็นต้นไม้นะครับที่เป็นสวนอยู่ริมน้ำนะครับหรือว่าเป็นสวนอยู่ข้างๆบ้านเนี่ยอย่างชัดเจนครับมันเป็นการผสมผสานระหว่างบ้านที่มีความเป็นทันสมัยสูงครับเข้ากับธรรมชาติทำให้คนที่อยู่อาศัยที่นี่เนี่ย ได้บ้านที่มีความหรูหราทันสมัยครับแล้วก็ใกล้ชิดกับธรรมชาติสุดๆเลยนะครับ ถัดมาจากโต๊ะกินข้าวนะฮะตรงนี้จะเป็น living area ซึ่งเราสามารถทำเป็นที่พักผ่อนยามเสาร์อาทิตย์ครับดูหนัง Netflix สบายๆตรงนี้ได้เลยนะฮะทีวีตรงนี้เนี่ยประมาณ 65 นิ้วครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันสามารถวางได้ถึง100 120 นิ้วยังได้เลยนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เหลือมากๆเลยเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นของบ้านหลังนี้นะครับเป็น built-in ทั้งหมดครับ และตรงนี้เนี่ยเรายังสามารถลงเล่นน้ำจากตรงนี้ได้ครับเพราะว่า ห้องรับแขกบริเวณนี้นะฮะเป็น access pool ครับซึ่งอย่างที่บอกนะฮะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยผสมผสานระหว่างพื้นที่อยู่อาศัยกับธรรมชาติเข้าด้วยกันครับบริเวณสระว่ายน้ำมันก็จะดูไม่แห้งเลยจริงๆแล้วก็จะมีต้นไม้อยู่ล้อมรอบเลยมีความชุ่มชื่นและเป็นธรรมชาติมากๆครับและในส่วนของห้องโถงนะครับยังมีห้อง powder room และห้องเก็บของใต้บันไดครับเดี๋ยวคุณขวัญจะพาทุกคนมาชมห้องนอนของบ้านหลังนี้กันครับ
และนี่ก็คือบริเวณชั้น 2 ตัวบ้านนะคะ ซึ่งจะมี 2 ห้องนอนค่ะ และนี่ก็คือห้องนอนห้องแรกค่ะ ก็จะมีขนาดที่กว้างกำลังดีเลยค่ะ มาพร้อมกับนะคะ walk-in closet ค่ะ สามารถแขวนเสื้อผ้านะคะ เก็บเครื่องประดับได้ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ ชั้นวางทีวี มาพร้อมกับชั้นวางของขนาดต่างๆค่ะ ตรงนี้เนี่ยวางของได้เยอะมากเลยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นในโซนของที่นอนที่นอนนะคะที่ให้ไปก็เป็นขนาด 5 ฟุตค่ะ แต่สามารถวางได้ถึง 6 ฟุตเลยค่ะทางด้านนี้ และจุดไฮไลท์นะคะของห้องนี้นั่นก็คือกระจกขนาดใหญ่มากค่ะ ซึ่งสั่งตัดมาพิเศษค่ะ ทางด้านนี้เลยค่ะ และห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ สะดวกสบายต่อการใช้งานค่ะ ประตูของห้องน้ำนะคะจะใช้เป็นประตูบานเลื่อนค่ะ ซึ่งสามารถนะคะประหยัดพื้นที่นะคะ โซนของที่อาบน้ำนะคะ ใช้เป็นกระจก temper นะคะ ขนาดหนามากๆเลยค่ะ คือมีความทนทานแข็งแรงแน่นอนค่ะ มาพร้อมกับอ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็กระจกขนาดใหญ่เลยค่ะ และห้องนอนห้องที่2นะคะ ของบริเวณชั้น 2 ตัวบ้านก็จะเป็นห้องนอนขนาดเล็กลงมานะคะ แต่พื้นที่เนี่ยก็กำลังดีเลยค่ะ มาพร้อมกับนะคะโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ พร้อมกับกระจกนะคะ แล้วก็ walk-in closet ค่ะ บริเวณนี้นะคะ สามารถวางของเก็บเครื่องประดับเนี่ยได้หลากหลายเลยค่ะ ส่วนเตียงนอนนะคะก็จะเป็นขนาดเท่ากับห้องเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือ 5 ฟุตค่ะ แต่ก็สามารถเปลี่ยนเป็นขนาด 6 ฟุตได้เช่นกันค่ะ ถัดมาเนี่ย ขวัญชอบตรงนี้นะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นสไตล์ modern tropical ค่ะ ก็คือใกล้ชิดกับธรรมชาตินะคะ เนี่ยจากทางกระจกนะคะ กระจกใหญ่ๆจริงๆค่ะ สามารถมองออกไปเห็นวิวธรรมชาติได้เลยค่ะ จะเห็นเป็นต้นไม้นะคะ ให้ความรู้สึกที่แบบปลอดโปร่งสดชื่นมากๆเลยค่ะ ส่วนชั้นวางทีวีนะคะ ก็จะตั้งอยู่บริเวณนี้เลยค่ะ พร้อมกับตู้เก็บของนะคะ สามารถเก็บของบริเวณนี้ได้เพิ่มอีกหลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวเช่นเคยค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำเนี่ยขนาดใหญ่ขึ้นมาค่ะ นะคะโซนของนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้า แล้วก็สุขภัณฑ์นะคะอยู่ทางด้านนี้ แล้วก็แยกโซนเปียกโซนแห้งเช่นเคยค่ะ พร้อมกับกระจกบานเลื่อนนะคะ โอ้ temper แข็งแรงแน่นอนค่ะ มาพร้อมกับ rain shower ขนาดใหญ่มากเลยค่ะ ห้องนอนห้องสุดท้ายที่ขวัญจะพาทุกท่านมาชม นั่นก็คือห้องนอน master bedroom นั่นเองค่ะ ซึ่งมีขนาดที่กว้างมากๆเลยค่ะ สมกับเป็นห้องนอน master เลยค่ะ มาพร้อมกับเตียงนอนขนาดใหญ่นะคะ มีการตกแต่งเนี่ยได้อย่างสวยงามลงตัวมากๆเลยค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นชั้นวางทีวีค่ะมาพร้อมกับทีวีขนาดใหญ่เช่นกันค่ะ โซนถัดมาจะเป็นในส่วนของโต๊ะทำงาน ก็จะมีชั้นวางขนาดต่างๆนะคะ นั่งทำงานตรงนี้แล้วจะรู้สึกแบบปลอดโปร่งมากๆเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวขวัญพาทุกท่านมาชมบริเวณ walk-in closet ของห้องนี้กันค่ะ ขวัญชอบ walk-in closet ของห้องนี้มากเลยค่ะ เพราะว่ามีชั้นวางเนี่ยขนาดต่างๆ มากมายเลยค่ะ เราสามารถแขวนเสื้อผ้าเนี่ยได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ รวมแม้กระทั่งโต๊ะเครื่องแป้งนะคะมีชั้นวางนะคะ ตอบโจทย์คุณผู้หญิงมากๆเลยค่ะ ในการเก็บเครื่องประดับนะคะ และก็จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องนี้เนี่ยตกแต่งสวยงามมากเลยค่ะ ห้องน้ำเนี่ยดูหรูหรามากเลยนะคะ พร้อมกับแยกโซนเปียกโซนแห้งค่ะนะคะ ห้องนี้ก็ใช้เป็นกระจกนะคะผลักเข้าไปค่ะ rain shower เนี่ยใหญ่ ชอบมากเลยค่ะ และจุดไฮไลท์ของห้องนอน Master Bedroom นั่นก็คือวิวของห้องนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นกระจกล้อมรอบเลยค่ะ กระจกขนาดใหญ่นะคะ สามารถมองเห็นวิวดอยสุเทพได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ตื่นเช้ามานะคะ เราก็เหมือนแบบวิ่งไปเที่ยวตากอากาศทุกวันเลยค่ะ และที่สำคัญมีระเบียงขนาดกว้างเลยค่ะ ออกมาสูดอากาศยามเช้าค่ะ ทางด้านนี้ชมวิวดอยสุเทพนะคะ ให้ความรู้สึกที่ปลอดโปร่งมากๆเลยค่ะ
เราทั้งสองคนก็พาทุกคนมาชมทุกส่วนของบ้านหลังนี้กันแล้วนะครับ ผมมองว่าบ้านพูลวิลล่าที่อยู่กลางเมืองเชียงใหม่แบบเนี้ยมันไม่ค่อยมีครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครเข้ามาทำโครงการกลางเมืองแบบนี้นะฮะ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ชานเมืองเป็นส่วนใหญ่ครับในจังหวัดเชียงใหม่ ผมมองว่าคนที่ได้บ้านหลังนี้ไปเนี่ยโบนัสของเขาก็คือนอกจากจะได้บ้านพูลวิลล่าที่อยู่กลางเมืองนะฮะเดินทางสะดวกสบายเนี่ยยังได้แกรนด์วิวดอยสุเทพครับซึ่งวิวดอยสุเทพเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนอารมณ์ไปตามสภาพอากาศตามสภาพแวดล้อมได้ครับถือว่าเป็นวิวที่หาได้ยากมากๆครับในบ้านแกรนด์พูลวิลล่าแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะสำหรับค่าตัวของบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่ 15.5 ล้านบาทค่ะ ซึ่งขวัญว่าคุ้มค่ามากแน่นอนค่ะ เพราะว่านอกจากจะอยู่ใกล้เมืองเชียงใหม่แล้วนะคะ ยังได้วิวสวยขนาดนี้ค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะ เราทั้งสองคนจะพาทุกท่านไปชมบ้านสวยหลังไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราทั้งสองคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ